ปั๊บเรียบร้อยนี่เลยนะครับสลับชุดถาวรได้รับฟรีๆยกเซิร์ฟเลยกดเปิดไปเลยปุ๊บเรียบร้อยได้รับเรียบร้อยสลับชุดถาวรนะครับนี่สวมใส่ไปเลยละกัน ก็ต้องกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ตามปกคลิปเลยนะครับพี่ก็จะมาสอนรับตัวละครฟรีๆถาวรยกเซิร์ฟเลยไม่ว่าจะเป็นชุด skin ปืนถาวรนะครับในส่วนกิจกรรมนะครับห้องเด็กใหม่นั่นเองนะครับจะรับยังไงกิจกรรมเข้ายังไงวันนี้พี่จะมาสอนแบบละเอียดเลยนะครับใครอยากรู้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆรู้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ ยู ไอ ดี ด้วยนะครับเพราะว่าพี่จะมีแจกบัตร Garena กันด้วยนะครับทุกๆ หนึ่งแสนวิวนั่นเองนะครับคลิปนี้ต้องถึง หนึ่งแสนวิวนะครับเดี๋ยวพี่จะแจกเลยนะครับผมมาเราเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวพี่จะพาไปดูในหน้ากิจกรรมมันก่อนนะครับก่อนจะไปสอนวิธีการเข้านะครับหน้าตากิจกรรมจะเป็นแบบนี้นี่นะครับเป็นกิจกรรมห้องเด็กใหม่นั่นเองนะครับตามนี้เลยเห็นปะนะครับมีชุดถาวรนะครับนี่เป็นเซตนี้เลยนะครับผมเป็นแพ็คนะครับ Heart Breaker นั่นเองนะครับโอ้โหโคตรเท่ดูดินะครับรับฟรีๆถาวรเลยนะครับแล้วก็จะมีในส่วน skin ปืนถาวรนะครับอ่ากองศพนะครับผมแล้วก็จะมีกระทะถาวรนะครับมีคู่หูถาวร skin คู่หูถาวรนะครับมีอ่าในส่วนนะครับ skin ระเบิดนะครับแล้วก็มีตัวละครถาวรพร้อมกับแพ็คสุดพิเศษของ เอ หนึ่งสองสี่ ถาวรยกเซิร์ฟพร้อมกับ skin ปืน ยู เอ็ม พี ถาวรโอ้โห สุดจัดนะครับรับสดๆเลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้รับเยอะจริงๆนะครับกิจกรรมนี้มา สิบสี่ วันเท่านั้นจะรับยังไงมาเดี๋ยวพี่ขอกดรับก่อนเลยน้ำกันเป็นน้ำจิ้มนะครับก่อนจะไปสอนกันนะครับไปกดรับไปเลยปั๊บเรียบร้อยนี่เลยนะครับสลับชุดถาวรได้รับฟรีๆยกเซิร์ฟเลยกดเปิดไปเลยปุ๊บเรียบร้อยได้รับเรียบร้อยสลับชุดถาวรนะครับนี่สวมใส่ไปเลยละกันนะครับตามนี้เลยนะครับโคตรเท่นะครับทีนี้มาเราไปดูกันดีกว่านะครับวิธีการเข้าเข้ายังไงนะครับผมนะขั้นตอนแรกนะครับขั้นตอนแรกให้เราออกมาหน้าแรกก่อนนะครับให้เรา นะครับล็อกอินบัญชีใหม่เลยนะครับใครที่มี Gmail หรือว่า วี เค หรือว่า Twitter นะครับให้สมัครใหม่ได้เลยนะครับเราจะปั้นเป็น ไอ ดี ใหม่เลยนะครับเพราะว่าของแจกเยอะจริงๆไม่ว่า skin skin ปืนตัวละครพร้อมกับชุดถาวรเลยนะครับอ่ะส่วนตัวพี่ขอเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยมาเชื่อมบัญชีทีหลังนะครับอ่ะเป็นรูปตัวคนตรงนี้กดเข้าไปเลยนะครับปุ๊บนะครับอาจากนั้นก็รอสักครู่กดเริ่มเกมได้เลยนะครับจากนั้นก็ปกติครับผมให้สมัครใหม่เหมือนเดิมเลยนะครับนี่เราก็เลือกเอานะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวพี่ขอไปแบบเร็วๆเลยนะครับอันนี้เลือกอันไหนก็ได้นะครับผมนะเลือกอันนี้แล้วกดยืนยันกันไปเลยครับผมนี่รอสักครู่ครับจากนั้นให้เลือกชื่อนะครับชื่ออะไรก็ได้เลือกไปเลยนะครับอ่ะโอเคจากนั้นก็รอสักครู่ทีนี้ ระบบตัวเกมจะพาเข้าไปทดลองเล่นนั่นเองนะครับเราก็เตรียมกดออกได้เลยเพราะว่ามันไม่ไม่มีผลอะไรอยู่แล้วนะครับในส่วนนี้นะครับผมนะจากนั้นก็รอสักครู่นะครับทีนี้ระบบตัวเกมจะพาเราเนี่ยเข้าไปเล่นในเกมนั่นเองนะครับเราก็เตรียมกดออกจากเกมได้เลยนะครับในส่วนนี้นะครับเดี๋ยวพี่ขอตัดไปตอนออกจากเกมเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับผมโอเคนะครับพอเราเข้ามาในเกมแบบนี้เรากดออกได้เลยนะครับเนี่ยกดที่กดกลับนะครับหรือว่า อี เอส ซี ออกก็ได้ครับปุ๊บอ่าเห็นไหมก็กดตกลงไม่ได้เลยนะครับนี่เห็นปะนะครับทีนี้มันจะเด้งมาหน้าล็อบบี้หน้าแรกนะครับทีนี้ทำไงเดี๋ยวพี่จะมาสอนนะครับอ่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมปั๊บมาเรียบร้อยนี่มันเด้งขึ้นมาเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่กากบาทออกให้ก่อนนะครับมันจะมาแบบนี้เลยเห็นปะอันนี้คือสมัครใหม่เรียบร้อยนะครับนี่เลเวลหนึ่งสมัครเมื่อกี้เลยเห็นปะนี่นะครับสมัครสดๆร้อนๆเลยเลเวลหนึ่งเลยนะครับจากนั้นทำยังไงครับผมให้เรามาดูที่มุมขวาบนนะครับนี่เป็นกล่อง AirDrop ตัวนี้เห็นปะที่กระดุกกระดิกอยู่ตรงเนี้ยนะครับผมนะเนี่ยไหนปะเออนะครับผมเรากดเข้าไปเลยหนึ่งทีปุ๊บนี่เป็นกิจกรรมห้องเด็กใหม่ก็หมายความว่าเป็นกิจกรรมคนที่สมัครใหม่นั่นเองนะครับตามนี้นะครับจากนั้นเรามาดูฝั่งซ้ายมือก็จะมีวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามวันที่สี่ ห้า หก เจ็ดตามลำดับกันไปนะครับก็คือจะมีภารกิจในแต่ละวันนั่นเองนะครับเรามาดูในวันที่หนึ่งกันก่อนนะครับวันที่หนึ่งเช็คอินเข้ามาเนี่ยรับชุดฟรีๆถาวรเลยนะครับนี่เห็นปะรับชุดเช็คอินเฉยๆรับชุดฟรีๆถาวรยกเซิร์ฟเลยกดรับไปเลยปุ๊บนี่เรียบร้อยเราได้ชุดฟรีๆเรียบร้อยแล้วกดเปิดไปได้เลยนะครับนี่เราจะได้ครบเซตเลยนะครับครบเซตเป็นไงเรียบร้อยจากนั้นมันจะมีภารกิจให้เล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นภารกิจทำสำเร็จในสองภารกิจนะครับข้างล่างนั่นเองนะครับพอเราทำสองภารกิจข้างล่างก็จะมีภารกิจติดอันดับ top สิบนะครับหนึ่งครั้งในโหมดทั่วไปนะครับแล้วก็จะมีเล่นโหมดไหนก็ได้นะครับสองครั้งแล้วก็เพิ่มเลเวลถึงเลเวลสี่นั่นเองนะครับพอเราผ่านสองเลเวลเราจะได้กล่องตัวนี้นะครับไม่รู้ว่าเป็นกล่องอะไรนะนะครับแล้วก็ข้างล่างก็จะมีนะครับผมนี่เลยนะครับปลดล็อกแอนดูตัวละครเมื่อเลเวลถึงเลเวลสี่นั่นเองนะครับตามนี้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนตัวนี้นะครับปลดล็อกสนามฝึกนะครับเมื่อเลเวลถึงเลเวลสามนั่นเองนะครับส่วนฝั่งนี้นะครับนี่นี่นี่ก็จะเป็น กิจกรรมนะครับเป็นกิจกรรมหัวหน้าหน่วยนั่นเองนะครับแต่มารอบนี้เนี่ยก็คือมี skin ปืนให้รับด้วยนะครับเรากดไปเลยเนี่ยเห็นไหมนะครับกดปึ๊บปึ๊บอ่ะนี่กดเชิญไปนะครับกดเชิญไปแต่ว่าที่เรากดเชิญไปเนี่ยเราจะไปเป็นลูกศิษย์เขานะครับเพราะว่าเรา rank ต่ำกว่าเขานั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับเข้าใจง่ายๆนะครับในส่วนนี้เนาะแต่พี่กดกลับก่อนนะครับทีนี้วันที่สองมีอะไรเอ่ยวันที่สองมี skin ปืนตัวนี้ เอ เค ถาวรครับผมนี่ถาวรได้ถาวรเลยนะครับผมเพียงเช็คอินเฉย login เข้ามารับเลยนี่เห็นปะ login รับมาเอ้ย login เข้ามารับ skin ปืนถาวรเลยวันที่สองนะครับคือวันพรุ่งนี้นั่นเองครับส่วนวันที่สามคืออะไรวันที่สามกล่องศพครับผมนี่เห็นปะอ่าเช็คอินเข้ามารับฟรีๆเลยนะวันที่สี่เช็คอินเข้ามา login เข้ามารับกระทะฟรีๆถาวรเลยนะโอ้โหของแจกหนักจริงๆนะครับวันที่ห้าคืออะไรวันที่ห้าคือ skin คู่หูครับผมนี่นะครับ login เข้ามาเนี่ยรับฟรีๆถาวรเลยนะครับส่วนวันที่หกนะครับมีชุดด้วยเฮ้ยไม่ธรรมดานะเนี่ย มีชุดฟรีๆถาวรเลยนะครับนี่ แล้วก็จะมี skin ระเบิดโอ้โหฟรีๆถาวรด้วยเหมือนกันนะครับชุดลับยังไงก็คือสำเร็จภารกิจนะครับอันไหนก็ได้นะครับสองภารกิจข้างล่างไหนปะนะครับเดินหนึ่งร้อยเอ้ย หนึ่งพัน เมตรนะครับทำ damage สามพัน หน่วยโอ้โหง่ายเลยภารกิจใช้ ice wall ทั้งหมดห้าครั้งดูดิง่ายไหมได้บัตรเปลี่ยนชื่อด้วยโอ้โหคุ้มนะครับส่วนวันที่เจ็ดคืออะไรนี่ของจริงเลยนะครับวันที่เจ็ดเราจะได้ในส่วนตัวละครถาวรครับผมนี่เป็นตัวละครนะครับ เอ หนึ่งสองสี่ ถาวรเลยนะครับเช็คอินวันที่เจ็ดนะครับอ่าวันที่เจ็ดเนี่ยนะครับแล้วก็ทำภารกิจอันไหนก็ได้สองอันครบสองอันเนี่ยนะครับเราจะได้ skin ปืน ยู เอ็ม พี โบย่าถาวรเลยฟรีๆเลยนะครับในส่วนนี้โอ้โหดีจัดๆนะครับสำหรับภารกิจอันนี้ดูดิเออนะครับดู skin ปืนถาวรใครไม่อยากได้ครับผมจะทำภารกิจอันเนี้ยเฉยๆเนี่ยแค่เนี้ยนะครับภายในเจ็ดวันเนี่ยดูของแจกดิดู เออเอารหัสใหม่มาปั้นได้เลยดูดินะครับส่วนวันที่หนึ่งเนี่ยพอเราทำภารกิจสองอันครบเห็นไหมมันจะเป็นแบบนี้เลยเป็นชุดตัวนี้เออเนี่ยเป็นไงเท่ปะเออเป็นชุดหน่วยรบนะครับ battalion โอ้โห คุ้มจัดจัดบอกเลยว่าคุ้มจัดจัดสายฟรีถูกใจสิ่งนี้แน่นอนรีบไปสมัครเมลใหม่สมัครเฟซใหม่หรือว่าเชื่อมมาแบบพี่ได้เลยนะครับก็จะทำภารกิจได้ง่ายเลยนะครับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมง่ายๆทำภารกิจง่ายๆนะครับมาสอนรับของฟรีกันใครที่คิดว่ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งช่องพี่กันด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลาตัวไปก่อนนะครับกับคำว่าสวัสดีครับ